ที่สองวากิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่สองวากิสวิตหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกที่อยู่นอกแลนน่ะกลับเข้ามาก่อน
ตายฟรีนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตัดตัดแรงทิ้งหน่อยตัดแรงทิ้งหน่อยตัดแรงทิ้งหน่อย ไหนมามาเตรียมมาเตรียมมาไหนเข้า
โลกีได้ไหมโลกีได้ไหม
ไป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  เข้าเข้าเข้าได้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  เคเคลงเคลงเคลงสวย
ตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้ว
เว้ยเว้ยลงหน่อยเว้ยลงหน่อยเว้ยลงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยแหลมแหลมเลยวิวิวิเล่นเล่นข้างเล่นข้างวิเล่นข้าง
เคได้เคได้เคลงก่อนเคลงก่อนหน้ามีหน้ามาหน้ามา เติมได้เติมได้วิ่งวิ่งวิ่งเล่นล่างนะวิ่งเล่นล่างเคลียร์ในลงก่อนเคลียร์ในลงก่อนหมดแล้ว
แลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อย
เสียง
ผมดิสเอฟพีแล้วผมดิสเอฟพีแล้ว
กี่นะ แก้แก้โลกีด้วยแก้โลกีด้วย
โอ้โหโดนต่อย
ดิสเอฟพีแล้วครับ
ขอแลนทงหน่อยขอแลนทงหน่อย
แลนแลนไว้อยู่แลนไว้อยู่ โอ้โหแม่งโลกีทับหน้ากูเลย
ผมเรียกนะผมเรียกนะผมเรียกหินนะเดินในในเดินลงล่างนะลงอ้อมซ้ายไปหน่อย
แลนข้างหน้าให้แลนข้างหน้าให้
โซนมาหน่อยด้านหลัง
ผมอยู่ช่วยดูอยู่ด้านหลังด้านหลังต้องเดินขึ้นมาเล่นเลยไม่ต้องเคเคเคเอาติดเลยลงเคเอาติดเลยลง ต่อต่อมาต่อไปได้ปะ มันมันใส่คอมแบทมันใส่คอมแบทแน่เลยเนี่ยมันไม่วนเลยไม่วนเลย
ขอบากีหน่อยขอบากีหน่อยตีสาม
ไหนไหนเจอสามสองหนึ่งเข้าไปไหนไหนเข้าไหนเข้าก่อนไหนเข้าก่อนไหนเข้าก่อนให้มันผ่านให้มันผ่านข้อให้มันผ่านข้อ เสียงเสียงหน้ามาเสียงหน้ามันนิดหน่อยนิดหน่อยเสียงหน้าเสียงหน้ามันนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ดิสแล้วดิสแล้วดิสแล้ว
เรียกมาเรียกมาเรียก เรียกหลังมาได้หรอเรียกหลัง
มันได้มา
โอ้ย
เราหมดปะ
หมดหมดหมด
มันเรียกหลังนะ
วัดวัดขอไอ้บักกี้แล้วก็อินฟูหน่อยดิ
เอามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเว้ย
โบไว้ไหนไม่ต้องตามไหนไม่ต้องตามโบไว้ให้ด้านหลังให้เคลียร์ไหนไม่ต้องตามไหนโบไว้
มาสามทีมาสามที
ปิดห้องก่อนปิดห้องก่อนมันมาแล้วมันมาแล้วปิดห้องก่อน
พร้อมเล่นพร้อมเล่นเลยพร้อมเล่นเลยใครไม่ทันอะไรก็ต้องเอาละ
แถบหลังไม่มีเลยเหรอครับแถบหลังมีแต่แถบหน้า
อย่าอย่าให้มันเรียกนะ
ผมยืนตรงนี้เลยนะ
ได้ได้ คือคืออย่าให้แลนหายอย่าตายอย่าตายแล้วก็ให้การคนตัดแลนเวลาแลนแหว่งก็คือแลนให้ตรงนี้ให้มันเต็ม มันขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อยเออสวย
ดิไปแล้วดิไปแล้ว
อย่าให้มันมีวักขึ้นมาเล่นอ่ะ
ที่สามมีโล
แต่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 มา
โลกีโลกีโลกีทำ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 เข้าเลยเข้าเลย
ของเราต่อยแค่ไหนเออสวยต่อยแค่
มันไม่มีแลนมันไม่มีแลนเวทเวทยาวเลยเวทยาวเลย
ตีสี่ตายนะครับตีสี่ตายตรงนั้นตรงนั้นสวยสวยเลยไม่ได้เลยต้องเดินต้องเดิน
เราไม่ได้ตีบ้านหรอ
อะไร
ได้ไหม
เราไม่ได้ตีบ้านหรอ
บ้านเราได้ได้ได้บ้านเราบ้านเราไม่เหรอ เติมมาเติมมาเติมมา ยังว่าอยู่นะอยู่เติมมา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 
ไม่ใช่บ้านเราพี่
คนละบาทคนละบาทคนละบาทเนี่ยเคลียร์หน่อยมันไม่มีแรงเลยไอ้วิสาไม่มีแรงขึ้นไปแล้ว
คนนี้ใช่ไหม
ตีสองตีสอง
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะติดห้องเลยติดห้องเลยมาแล้ว
บุมบุมบุม ผมดิสแล้วครับผมดิสแล้วผมดิสผมดิสหมดแล้ว
skill skill สุดแขนนะ skill สุดแขนหน่อยวิ
ทำไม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 
ให้มันให้มันออกจากแรงตัวเองอ่ะสวย รอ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 ไหนเตรียมนะไหนเตรียมนะ ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงมันยังไม่ทัน
โตแล้วโตแล้วโตแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
ยังนะเตรียมนะสามเอาหนึ่งนะมาได้ไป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 
โลกีหน่อยพุ่มทำโลกีหน่อย
กี่ได้ไหมกี่ได้ไหม
กูบอลมาแล้วกูบอลมาแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหนเคลียร์ไหนต่อยเคลียร์ไหนต่อยเคลียร์ไหน มาลงโลกีไหนมาลงโลกีไหนมาลงโลกีเคลียร์หน่อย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 เดินขึ้นมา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  สวยสวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวหลัง
ตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้ว
หลังเยอะ ตัดแรงตัวหลัง
มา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 ต่อยไหนตัวเดียว
เฮ้ยวิวิวิขึ้นมาเล่นข้างบนเลยวิขึ้นมาบนสุดเลยมันไม่มีแลนตกแลนหมดเลย
ไม่ต้องถอยดิข้างล่าง
ไม่ถึงไม่ถึงอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
ทำไม
เดินมาเดินมาเดินขวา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 มา
เลยตีหมดแล้ว
มองมองมองไม่เห็นเปล่า แท็บไปดีแท็บไปดีแท็บดีแท็บดี ถอยจะหมดจะหมดหมดเออสวยตายหมดตายหมดเดินขึ้นมาเกียร์ขึ้นมาเกียร์ขึ้นมาเกียร์ อย่าอย่าให้มันตั้ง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 ใหม่ชั้นสามมันตั้งใหม่ชั้นสามเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดเรากดตรงนั้นได้เปรียบ
พอก่อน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 กลับมาตั้งก่อนมันมันตั้งได้แล้วมันตั้งได้แล้ว
ทำไมชาไม่แดงอ่ะ จะโดนไม่แดง อะไร
ไอ้ตัวนึงโอ้โหโทษทีผมกดผิด
โอ้ยเชี่ยแล้ว
หาย
ไอ้ห้องไม่ทัน
แรงไม่อยู่
แบะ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 เล่นเลยเดี๋ยวผมแลนหลักเอง
ขอขอแทบหน่อยขอแทบหน่อยขอขอแทบหน่อยขอแทบหน่อย
ก็ตามมัน
ตายกดตามพี่เลยพี่พาน้องไปตาย
โลกีได้ไหมโลกีได้ไหมโลกีคนละคู่ดาวเปล่า
ตีสอง
ตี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 
เล่นได้ยังเล่นได้ยังเล่นได้
ตีโค้ดตีโค้ดอยู่ตรงธงตีโค้ดคุณหน่อยคุณหน่อยตีโค้ด
ที่หนึ่ง
รักรัก
กำลังเติมกำลังเติม
ตรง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 ไหว
แล้ว
แน่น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 แล้ว เติมมาเติมมาเติมมา
เติมมาก่อนเติมมาก่อนโอ้ไม่ทันว่ะไหนไหนมันครอบแล้ว เดี๋ยวนะ มันมันมัน
save save ตัวหน่อย save ตัวหน่อยอย่าอย่าตายฟรี
นะเตรียมนะเตรียมนะ
เติมมาหน่อย
เดี๋ยวนะสามสองหนึ่งไปไหนเข้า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 โลกีได้โลกีขอสวยขอสวย เคลียร์ปล่อยไปเคลียร์มองมองคนละหมัดคนละหมัดคนละหมัด
ไหนไหนขึ้นไหนหน่อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหนเคลียร์ไหนไปเคลียร์ไหนไปติด
ไหนไหนไหนไม่ต้องโบไหนไปไปไปโบลงได้ไหนไปโบลงได้
เรามาเลยได้ไหม
ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาข้างบนข้างบนขยับขึ้นมาข้างบนขยับขึ้นมาไหนโถม
ลงมาเติมขึ้นมาเติมขึ้นมา
ในดงอ่ะมีมีคนมันนั่งดูแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวหลังแล้วอย่ากลัวอย่ากลัวเข้าไปแลนมาเข้าไปแลนมาเข้าไปแลนมาแต่เข้าไปแลนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมแลนหลัก
มันมันตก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 ตกแรงตกแรงไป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 สุดแขนมันสุดแขนที่สุดแขนที่สุดแขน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 
ผมเคิร์ดไลฟ์ไปแล้วโอเค
ดำไปจะไม่ต้องไม่ต้องไปจ่าย damage มาแล้วไอ้เหี้ยติด
เติมเติมเติมมาก่อนเติมมาก่อนเติมใหม่เติมใหม่เติมมาก่อน
เอ้ยเอ้ยจับจับดำคนนึงจับดำคนนึง
อย่าไปจ่าย damage ออปติกครับอย่าไปจ่าย damage ออปติกอย่าไปจ่าย damage ออปติกข้างบนผมผมจับดำไปหลายรอบแล้ว
เติมหน่อยเติมหน่อยขอขอขอแรงมือ
แล้ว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 
ยืนแรงยืนแรงครับ
ไอ้เหี้ยมันมันจี้ผม
ตูนพี่ตูนพี่ตูนวิ่งจี้มาหน่อยพี่
ไหนไหนโบลงหลัง
มองคนละหมัดมองคนละหมัด
เติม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 
ตาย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 
ดีดี
ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ
โอ้ยโดนต่อย
เติมมาได้ไหมครับเติมมาได้ไหม
ต้องเซตจากโมแล้วหันหันหันหน้าโมเลยจ่าย skill ไว้ไหมขอขอแรงหน่อยขอแรง
แลนให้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 
สวยสวยสวยเคลียร์เคลียร์ไหนก่อนเคลียร์ไหนพี่พูดมาก่อนเคลียร์ไหนพี่พูดมาก่อน
ตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้วเวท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 
แค่น้องหน่อยแค่น้องหน่อยแค่น้องหน่อย
แค่แค่แค่เรากี่นาที
ไม่ตายแต่เอฟต้องเป็นคนตัดแลนนะดิต้องมีโว
เขาเข้ามานะเข้ามานะเราพอไหมเราพอไหมเนี่ย
นะ
เข้าเข้าไปเลย
อ่านอ่านไม่ต้องจี้เอฟมากก็ได้แค่ไอ้นี่พอ
ให้ตัดแลนไม่ได้
ทำไมไม่ทำไมไม่เรามีเขาคนเดียวอ่ะไม่เวกันแล้วเหรอเวกันไหนดิเวกันไว้กันไหนเออเวเวให้มันเข้าเข้าแรงฝั่งข้างเยอะสุดอ่ะ
ให้ตัดแลนฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัดข้ามเฮ้ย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  อาร์ พี ดี อาร์ พี ดี อาร์ พี ดี
ดิสอยู่ดิสอยู่ดิสแล้วดิสแล้ว
ตัดตัดตัดแลนเอฟตัดแลนเอฟตัดแลน
ไม่ได้ไม่ได้โดนดิสไม่ได้โดนต่อยขึ้น
เดี๋ยวนะไหนเดี๋ยวนะสามสองหนึ่งไปเอาเลยเอาไปเอาไปไปโลกิได้ไหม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 
ไอ้ข้างบนขยับแลนขึ้นมาขยับตามแลนมาข้างบนข้างบนข้างบน
แลนส่งไปแล้วนะ
เลยข้างบนขยับหน่อย
เอาแต่เคลียร์เอาแต่เคลียร์เอาแต่เคลียร์
เอ้ยขยับตามแลนมาข้างบน
เดินขึ้นมาดิเดินขึ้นมาดิเดินขึ้นมา
แลนให้แล้วแลนให้แล้ว
โอเคถามอีกทีแล้ว
โลกีแล้วครับโลกีแล้วครับ
มองต่อยเคลียร์มองต่อยเคลียร์ไปเลยมองต่อยเคลียร์ไปเลยมองต่อยเคลียร์ไป
ตัดแลนให้ตัดแลนให้ตัดแลนให้แล้ว
เอาเอาถึงตรงที่เราตั้งพอเอาถึงตรงที่เราตั้ง
กลับมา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 
กลับมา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 ตั้งกลับมาตั้งใหม่ตั้งให้พร้อมตั้งให้พร้อมรอรอใหม่รอใหม่ขอขอแรงตรงไหนขอแรงตรงไหนโลโลโลกี่โลกี่ใครเป็นคู่สองระวังระวังมองมัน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 
เขาดันเขาดันเขาดัน
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วแทบหน่อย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 แทบขึ้นมาไล่แทบขึ้นมาแทบขึ้นมาต่อยไหนต่อยไหนต่อยไหนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ยต่อยไม่ตาย
กดได้ไหมมีโลกิไหมกดได้ไหมมันเข้ามันเข้าระยะแล้ว
เข้าหน่อยวะ
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้ว สามข้างบนนะขยับตามแลนมาขยับตามแลนมาข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างล่างโดน
ขึ้นมาขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่น
เราค้ำไว้ตรงนี้นะเราค้ำไว้ตรงนี้นะ
ตีไหนโดนโลกีนะ
ตรงไหนโดนตรงไหนโดนครับตรงไหนโดน
ผมโดนกี่อยู่พี่
มันเรียกแล้วมันเรียกแล้วมันเรียกแล้ว
ข้
างล่างข้างล่าง โถมโถม damage ไปล่างขวา
มันไม่มีแรงไม่มีแรงมันผสมมาว่าเติมลงมาเติมลงมา
ตัดแลนหน่อยพุ่งไปตัดแลนหน่อย
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนตรงขอต่อยคนนึงขอเราหนึ่งมองต่อยคนนึงไหนตรงไหนตรงเราตรงเรา
แบะแบะไปตัดแลนแบะ
ปั๊มต่อยปั๊มต่อยดีปั๊มต่อยดีอย่าปล่อยตายฮัลโหลเออสวย
เราเราไม่ถอยไปหลังแลนดิมีแลนอยู่ก็อยู่บนแลน
ลงมาเติมลงมาเติมเติมลงมาขอแรงลงหกด้วยใครใครเป็นเศษตายแล้วเติมแรงลงหกไว้ทีนึง
โหเรา
เออแล้วเราไม่ลงไปเคลียร์เคลียร์เจลิเคลียร์เจลิเคลียร์เจลิเดี๋ยวคอเห็นนะคอเห็นนะ
โบโบจุดเข้าเลย
แรงล่างยังไม่มีเลยนะยังไม่มีเลยแรงล่างยังไม่มีเลยฮัลโหลแรงล่างแรงล่าง
โอเค
เออเคลียร์ไหนเคลียร์ไหนไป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 
ตัดแลนหน้าตัดแลนหน้าวับ
คนละคนละคนละ
ไม่มีการเขาไม่มีคอนะเขาไม่มีคอนะ
ตัดแลนให้หน่อยตัดแลนให้หน่อยหน้าวาร์ปตัดแลนให้หน่อย เอ้ยโลกีแล้วโลกีแล้วโลกีแล้วเราเราโลกีแล้ว
แล้วตัดแล้วตัดแล้ว
กล้าเล่นหน่อยครับกล้าเล่นหน่อยครับ
ผมตัดแรงไม่ได้
เข้าหลังมันเติมมาเข้าหลังมัน
มันเข้าโซนซ้ายมันเข้าโซนซ้าย
ข้างหลังออฟติแข่งมีกิจนะ
ใช่ใช่
คันคันคันถ้าตายมาแตะมาแตะก็ไล่ตั้งแต่คนนะ
นี่พี่ดีพี่ดี
เติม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 
แล้วก็คนเหลือได้หน่อย โอ้ หมดแล้วว่ะเราตาย เติมเติมมาเติมมาเติมมาก่อนเติมมาก่อนให้มันถึงบ้านไปให้มันถึงบ้านไปมันจะได้เปลี่ยนละ
ออฟติครับออฟติเห็นออฟติไหม
มันอยู่ขวาบนมันอยู่ขวาบนเล่นหน่อย
ตามแลนตามแลนมาขวา
เห็นไหมเห็นออฟติไหม ทันเปล่า
มาแล้ว
มาแล้ว
รอแล้ว
ตั้ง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 เลยตั้งเลยตั้งเลยชนตรงๆแม่งเลย
แกล้งบ้าเลยชนแม่งเลย
หมดเลย
เฮ้ยมันเรียกมันเรียกเรียกไปไหนวะ
เอ้ยไหนวะ หลังเราได้เลยวะ
หลัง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 
วิ่งวิ่งมาเอาสองหน้าวัดดิ
เฮ้ยเอเนจีโค้ดกูยังไม่จด แม่งเอ้ย
เวท
เรียกเรียกเรียกนะเรียกนะเรียกนะ
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เรียกหน้าสองเรียกหน้าสอง ด้านล่างมันจะเป็นไฮเอ็นแล้วเว้ยด้านล่างเป็นไฮเอ็นนะไกลอยู่ไกลอยู่เวลาเซตเซตทหารเราเซตทหารไปบอกกันเลย
ตีเขาเลยพี่จ่ายเขา
เรียกมาแล้วอย่างแรกคือแรงก่อนอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
แลนเลยแลนเลย
แลนแลน แล้ว
นี่ดูดูดูหน่อยมันมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แฮนมาแฮนมาแฮนขึ้นมาแล้วนะ
เดิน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 ขยับไปขยับไปแล้วขยับไปแล้วขยับไปแล้ว
แฮนเข้าขวาแฮนเข้าขวา
อย่าออกแลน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 ข้างหลังเราตกแลนกันหมดเลยมันเวทข้ามได้นะ
เข้าอ่ะตัวนึง
โลกิได้ไหมโลกิได้ไหม
สามสองหนึ่งเข้าเข้าเข้ามองเชียงลง
ตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้ว
กี่ออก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 การเล่นการเล่นการเล่นเคลียร์ลงก่อนเคลียร์ลงก่อนเคลียร์ลงก่อน
เกียร์เกียร์แล้วเกียร์แล้วเหลือเหลือติกตัวเดียวเหลือ
มาโลกิว่ะสามสองหนึ่งเข้าไอที่อยู่ในบ้านอ่ะเดินมา
เร็ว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 ให้ตาเดียวดึงเวลาไว้ตาเดียวดึงเวลาไว้
ตัวหลังกี่ลงได้ ตัวหลังกี่ลงล่างได้ตัวหลังกี่ลงล่างได้
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดินเลยเดินเลยสู้ก่อน
ต่อแรงต่อแรงต่อแรง
เหยียบแรงต่อเลยครับเหยียบแรงต่อเลย
ขึ้นมาตั้งบนขึ้นมาตั้งบนขึ้นมาตั้งบน
เข้าเข้าเข้า
อะไรอะไรนะวะบอกอะไรนะวะบอกอะไรนะวะ
ตัดหน่อยตอนนี้ผมแลนอยู่
สกิลวะ สกิลวะขึ้นมาขึ้นมาตั้งวงขึ้นมาตั้งวงปัดปัดหางมาตั้งวง พอมาแล้ว
ทำไม damage มันแรงจังวะไอ้เหี้ย
มันไม่ทันเลยพี่ไก่
ไม่ต้อง
ฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่
ไปห้องไปห้องเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนรอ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 
โอ้ยเหี้ยโดนเบิร์
เฮ้ยเจลิสเจลิสเจลิสมา
แล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดิดแล้วดิดแล้ว
ดินแล้วเดี๋ยวดินแล้ว
อย่าอย่าอย่ามาเล่นง่ายอย่าเล่นง่ายอย่าเล่นง่ายอย่าเล่นง่าย ไอออฟติไหนอะดำถ้ามันเข้าโดนโดนดำไปเลยเหมือนมันเหมือนมันไม่ใส่ของ damage เลยใส่แต่ของถึก ดึงดึงมันเตรียมนะไหนเตรียมนะไหนเตรียมนะ
ผมเลี้ยวตีแล้วรัวๆเลยผมเลี้ยวตีรัวๆเลย
รอรอมันเดินมารอมันเดินมา
มันไม่ให้ผมไล่เดี๋ยววะ
เวทเวทอะไรเวทอะไรเดี๋ยวมันทำให้วงเวทเราน้อยจังวงเวทเราน้อยจังเวทไประหว่างช่องแรงดิ
โอ้ไม่โอ้ผมเลย
เวททิ้งไว้หน่อยเวททิ้งไว้หน่อย รอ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  รอมันเดินเข้าเข้าช่องแคบก่อน มาแล้วมามันเตรียมแล้วมันเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ
เฮ้ย
สาม
เกมพัง
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เยี่ย